สำนักข่าวไทยอสมท ปรับข่าวเช้าโฉมใหม่ คุยโขมงข่าวเช้า ให้คุณรับชมก่อนใครๆ กับเวลาใหม่เวลาดี ตีห้าครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่ง สุวิทย์พรพัฒน์นำทีมลุยข่าว คัดประเด็นทุกเรื่องราว ทุกกระแส ตลอด สอง ชั่วโมงเต็ม
มาชอบสไตล์ของสุวิทย์ชอบสไตล์ของพรพัฒน์ <laughs> เราก็ยังจะมาคุยข่าวให้ท่านเนี่ยได้รับรู้ข่าวอย่างเต็มอิ่มนะคะเหมือนเดิม
คุยโขมง ข่าวเพิ่มเนื้อหา เสริมทัพเต็มอัตรากับ Birds Eye News พร้อมเหินฟ้าให้คุณมองเห็นมุมมองที่กว้างไกลและแปลกใหม่ ทีมรายงานสดพร้อมลงทุกพื้นที่ใกล้ชิดเกาะติดทุกเหตุการณ์ กูรูทุกโต๊ะข่าวพร้อมวิเคราะห์ทุกปมปัญหาให้ลึกและละเอียดยิ่งกว่า
รู้ก่อนไก่ขัน
เหมามันก่อนไก่โฮ
รู้ก่อนไก่ขัน
เหมามันก่อนไก่โฮ
สารพันเรื่องเล่าหลากสีสัน ระดมทุกหน่วยบันเทิงของอสมท รายงานทุกความเคลื่อนไหวให้คุณรู้ลึก ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง โดยคนข่าวตัวจริง ลุยสนามจริง ช่วงข่าวต่างประเทศมาเรียนรู้หลากหลาย วิถีชีวิต พร้อมนวัตกรรมใหม่ที่ทันสมัยจากทั่วทุกมุมโลก ส่วนเกมการเมืองและประเด็นเศรษฐกิจระหว่างประเทศจะไม่ใช่เรื่องเข้าใจยากอีกต่อไป
ดิฉันจะย่อยข่าวเศรษฐกิจการเมือง เรื่องระหว่างประเทศให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายสีสันสารพันเทคโนโลยี พร้อมมาคุยโขมงในช่วงข่าวต่างประเทศค่ะ
ข่าวกีฬาเกาะติดแมตช์สำคัญ ใกล้ชิดติดขอบสนาม พร้อมเสริมทัพให้คอบอลมั่นใจในความรู้ลึกรู้จริง กับคนข่าวการันตีศักดิ์ศรีแฟนพันธุ์แท้บอลโลก
ผมเอกฮิมสกุลแฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลโลก ทุกลมหายใจของฟุตบอล ลึกครบถ้วนรอบด้าน ทุกรายละเอียดครับ
พลาดไม่ได้กับสุดยอดไลฟ์สไตล์หมอลักษณ์เลขานิเทศ ฉีกแนวใหม่พาชิมอาหารอร่อยดุเด็ดเผ็ดมันแบบฟันธง พร้อมเคล็ดเกร็ดมงคล สร้างสีสันให้ชีวิต ทั้งหมดนี้คือคุยโขมงข่าวเช้าที่คัดสรรสิ่งดีๆ มาให้คุณชมกันจนเต็มอิ่ม ก่อนออกเริ่มทำงานวันใหม่ หากยังไม่จุใจติดตามต่อกันได้ ในคุยโขมงบ่ายสามโมง กับคู่ขวัญคู่เดิม สุวิทย์พรพัฒน์จะมาพบกันเวลาใหม่บ่ายสามโมง พร้อมคุยยาวให้ครบเครื่องทุกเรื่องข่าวจนถึงสี่โมงเย็น
เรียกได้ว่าตลอดทั้งวันวันนั้นนะคะท่านก็ไม่ต้องไปเสพข่าวที่อื่นอีกเลยก็ได้ค่ะ
ครับ โอ้นะครับไม่รู้โม้จริงนะครับโม้หรือเปล่าจะได้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับแล้วคอยดู
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สำนักข่าวไทยไม่มีโม้ เราปรับจริง ลุยจริง เพื่อความเข้ม ความข้น ดุเด็ดเผ็ดมัน ทั้งคุยโขมงข่าวเช้า และคุยโขมงบ่ายสามโมง